สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือน หรือการตั้งค่าแจ้งเตือนกันขโมยนะครับ รุ่น เอ็น เก้า เจ็ด สาม สาม แปด นะครับที่อยู่ตรงหน้านะครับ สามารถใช้วิธีการตั้งค่าเดียวกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าแอปมานะครับ ไปที่การตั้งค่าของกล้องตัวที่ต้องการที่จะเปิดนะครับ ให้เรากดเข้ามาการตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกการตั้งค่าการปลุก iOS นะครับ ก็จะเขียนว่าการตั้งค่าการปลุกส่วน Android นะครับ จะเขียนว่าการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ เข้ามานะครับ ให้เรากดเปิดสัญญาณเตือนการตรวจจับ ให้เป็นสีเทาๆน้ำเงินแบบนี้นะครับ เปิดข้อความแจ้งเตือนนะครับ กดเปิดไว้นะครับ ความไวในการตรวจจับภาพตั้งเป็นสูงไว้นะครับ ส่วนการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ไม่มีนี่คือการเสียงนะครับ การแจ้งเตือนจะไม่ดังที่กล้องนะครับ ส่วนค่าเริ่มต้นจะมีเสียงดังที่กล้องนะครับ ส่วนสัญญาณเตือนตรงนี้นะครับ เราสามารถบันทึกเสียงได้นะครับ ถ้าต้องการให้มีเสียงที่กล้องกดค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็กดบันทึกไปนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เราปล่อยไว้เลยนะครับ ต่อมาดูเวลาปลุกนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าทั้งวันหรือว่ากำหนดช่วงเวลานะครับ ผมเลือกเป็นทั้งวันนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ เมื่อเสร็จสิ้น ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ
มีผู้บุกรุก มีผู้บุกรุก
กล้องจะพูดว่ามีผู้บุกรุก แล้วก็
มีผู้บุกรุก
มีเสียงดังที่กล้องแบบนี้ นี่นะครับ จะมี Messenger
มีผู้บุกรุก
เด้งขึ้นมา เราก็สามารถดูได้นะครับ เลือกกดดูแบบนี้นะครับ การแจ้งเตือนนะครับ เขาก็จะส่งมาไว้ที่ตรงนี้นะครับ บันทึกการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เขาจะมาอยู่ตรงนี้ ให้เรากดเข้ามาดูไฟล์ย้อนหลังได้จากตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ จะมีไฟล์ย้อนหลังให้เราดู นี่นะครับ เป็นไฟล์สามารถบันทึกเก็บลงเครื่องได้นะครับ ว่ามีการแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การแจ้งเตือน โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ